อย่างแรกนะเพื่อน เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับในตอนอ่าลูกไก่ที่เขาตอนอายุประมาณ สองสาม เดือนเล็กๆเนี่ยนะฮะ สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นได้ชัดเจนก็คือเวลาที่เราปล่อยฝูงเนี่ยนะฮะเขาจะชอบไปไปกินไกลกว่าเพื่อน อ่ามองภาพออกไหมครับคือสมมุติว่าเขากินเพื่อนเขากินกันอยู่บริเวณเนี้ยห้าหกตัวเนี่ยแต่จะมีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยออกนอกฝูงไปแล้วก็จะไปไกลกว่าเพื่อน อ่าพอไปไกลกว่าเพื่อนปุ๊บเขาก็จะคุยเขี่ยแล้วก็จะเรียกเพื่อนเขาไปกินอ่าเหมือนกับว่าเป็น อ่าเป็นหน่วยอ่าเป็นหน่วยสำรวจอ่ารักษาความปลอดภัยหรือว่าไปเช็คดูมุมนั้นมุมนี้ให้เพื่อนเขาก่อนที่จะเรียกเพื่อนเขาไปกินนะฮะหรือว่าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยจะไปหากินไกลกว่าเพื่อนนะครับพวกนี้เนี่ยคือบ่งบอกเลยเลยว่าตั้งแต่เล็กๆเนี่ย อ่า เป็นไก่ที่ไม่ค่อยจะกลัวอะไรนะครับมีหัวจิตหัวใจที่ ไม่ค่อยเกรงกลัวใครนะครับก็คือจะไปกล้าไปกล้าออกเดินทางนะครับกล้าเผชิญกับอันตรายอะไรต่างๆเนี่ยชอบไปเดี่ยวๆนะครับพวกนี้ในอนาคตเนี่ยถือว่าเป็น เป็นไก่ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับเป็นถือว่าเป็นไก่ที่ จิตใจมั่นคงนะครับไม่กลัวอะไรนะครับกล้าไปคนเดียวนะครับอันนี้อันที่สองนะครับ ในวัยเด็กเนี่ยของตัวเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดใครสังเกตนะครับเวลาที่เราจับเขาเนี่ย นะครับเวลาที่เขาเราจับเขาดูเนี่ยส่วนมากเขาจะดิ้นแรง เขาจะดิ้นแรงแล้วก็บางทีเขาจะจิกเรานะดิ้นแรงนี่แบบเราจับดูเนี่ยสองสามเดือนเราจับดูเนี่ยเบาๆเนี่ยแต่เขาจะดิ้นนะฮะดิ้นแรงมากนะครับเราจนเรารู้สึกได้ว่าโอ้โห ไก่สองสามเดือนทำไมพละกำลังมันทำไมมันแข็งแรงขนาดนี้นะทำไมกระดูกมันดีขนาดนี้มันดิ้นแรงขนาดนี้นั่นเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเขามีร่างกายที่ดีตั้งแต่เล็ก นะครับเขาเป็นไก่ที่มีร่างกายดีตั้งแต่เล็กเมื่อในอนาคตเขาโตขึ้นไปแน่นอนครับกระดูกโครงสร้างอะไรก็ต้องดีแน่นอนเมื่อร่างกายเขาดีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไก่ดีไก่เก่งก็มีสูงนะครับเวลาเราจับดูตั้งแต่เล็กเนี่ยนะเราจะรู้นะครับ สมมุติว่ามีไก่อยู่ สองสาม ตัวรุ่นเดียวกันเราจับดูตัวนี้เราจะรู้เลยว่าเอ้ยตัวนี้ทำไมมันเป็นผอมๆบางๆนะจับดูตัวนี้เอ๊ะตัวนี้รู้สึกเต็มเต็มมือนะครับตึงๆรู้สึกว่ากระดูกกระเดี่ยวดีนะครับดิ้นแรงๆพวกนี้ดีนะครับผมอ่าถ้าของใครมีก็ลองสังเกตดูนะครับอาจจะเป็นไก่เก่งในอนาคตก็ได้แล้วก็ อันที่สามนะครับก็คือพวกที่ จะเห็น อ่ารุ่นเดียวกันเนี่ยคอกอื่นเนี่ยไม่ได้นะครับจะเข้าปกป้องทันทีนะครับก็คือละลานละลานฝูงอื่นไปเรื่อย ต้องมองภาพนี้ก่อนว่าในในบริเวณที่เราเลี้ยงเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ไก่คอกเดียวใช่ไหมมันก็จะมีคอกของตัวเมียตัวอื่นคอกของตัวเมียตัวอื่นซึ่งเขาก็ปล่อยรวมฝูงกันนะครับแต่จะมีตัวหนึ่งนะครับตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละไม่ฝูงใดฝูงหนึ่งเนี่ยชอบไปละลานเขาชอบไปชวนทะเลาะกับเขาไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็ไปทะเลาะฝูงนั้นเดี๋ยวก็ไปทะเลาะฝูงนี้นะครับทะเลาะกลุ่มนั้นทะเลาะกลุ่มนี้นะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่อยู่พอทะเลาะไปทะเลาะมากลายเป็นจ่าฝูงไปเลยนะครับแล้วตัวเนี้ยในอนาคตเขาจะกลายมาเป็นหัวฝูงนะครับแล้วในอนาคตเนี่ย ไก่ประเภทนี้ต้องบอกเลยว่า อ่าเรื่องของ อ่าน้ำอดน้ำทนเรื่องของหัวจิตหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าใครสังเกตนะฮะถ้าใครเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ย ต้องสังเกตเห็นแน่นอนว่ามันจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเป็นลักษณะนี้คือจิกเขาไปทั่วนะฮะทะเลาะเขาไปเรื่อยนะฮะพวกนี้ในอนาคตโอกาสเป็นไก่เก่งสูงผมก็เคยมีนะครับเท่าที่ผมสังเกตมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ เจ้ากดแข้งโหดนะครับที่เป็นแชมป์ เงินหมื่นนะครับที่เป็นแชมป์เงินหมื่นที่โคราชนะครับ ก็ตัวนี้ก็วัยเด็กก็เป็นเหมือนที่ผมบอกเลยนะครับชอบหากินตัวคนเดียวนะครับชอบเวลาเล็กเดี๋ยวผมจับดูเนี่ยโอ้โหกระดูกกระเดี่ยวดิ้นนะครับแล้วพอโตขึ้นมาก็ไปทะเลาะกับ กลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ กลายอยู่เดียวกลายเป็นจ่าฝูงไปเลยนะครับพอกลายเป็นจ่าฝูงเสร็จปุ๊บตัวไหนจะเข้ามาละลานไม่ได้เขาจะออกโรงรับหน้าก่อนเลยสุดท้ายก็กลายไปเป็นแชมป์นะครับอันนี้คือข้อสังเกตนะครับสามข้อที่ให้เพื่อนๆไปนะครับยังไงก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปเฝ้าสังเกตไก่ตัวเจี๊ยบๆนะครับลูกไก่ของเพื่อนๆดูว่ามีแบบนี้ไหมนะครับถ้ามีแบบที่ผมบอกในอนาคตก็อาจจะกลายเป็นยอดไก่ก็ได้นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ